สวัสดีเจ้าชายและแม่มดทุกๆท่าน วันนี้ Blind Channel ขอเสนอ Release That Witch ปล่อยแม่มดคนนั้นซะ บทที่ 91 คุกใจ แสงจันทร์ส่องผ่านบานหน้าต่างเหนือทางเดินมากระทบใบหน้าครึ่งซีกของหญิง สาวดวงตาของเธอสะท้อนแสงสีฟ้าสลัวประดุจดวงดาวในม่านราตรีร่างของเธอที่พิง บานประตูถูกปกคลุมด้วยเงามืดเป็นบริเวณกว้างทว่ายังสามารถมองเห็นซั่วทรงได้ รางๆ เธอที่ได้รับการบำรุงอย่างดีไม่ผอมแห้งเหมือนตอนแรกอีกต่อไปรูปร่างของเธอ สมส่วนพอดีสำหรับผู้หญิงที่เพิ่งบรรลุนิติภาวะเต็มเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์สาวสะพรั่งอัน เป็นเอกลักษณ์ของคนวัยนี้ โรแลนด์แซงทำท่าสุขุมก่อนจะเดินเข้าไปช้าๆอีกฝ่ายเห็นเขาแล้วก็ยืนตัวตรง มองสบตากับเขา ก็แค่อุบัติเหตุนะข้าไม่รู้ว่านางจะเขาเอ่ยขึ้น หม่อมฉันเข้าใจเพคะ นางยังเด็กข้าไม่ได้คิดอะไร เรื่องนั้นหม่อมฉันก็เข้าใจ ไม่ยักเหมือนกับที่คิดไว้ดูเหมือนอันนาจะไม่ได้มาอาละวาดใส่เขาใบหน้าของเธอ ปราศจากความขุ่นเคืองใจทว่าดูเคร่งขรึมจริงจังดวงตาสีฟ้าราวทะเลสาบของเธอไม่ ปรากฏแววสั่นไหว โรแลนด์สัมผัสได้ว่าอีกฝ่ายยังคงเป็นสาวน้อยผู้ตรงไปตรงมาคนเดิมเธอไม่ชอบ การเสแสร้งและไม่มีความจำเป็นต้องเสแสร้ง ในที่สุดเธอก็เป็นฝ่ายพูดก่ออันดังคาดหม่อมฉันไม่สามารถทำตัว กากันต่อหน้า คนมากมายได้เหมือนไลนิ่ง ดังนั้นหม่อมฉันจึงมารอฝ่าบาที่ทนี พอพูดประโยคนี้จบแก้มของเธอก็ผุดสีแดงออกมาอย่างชัดเจนแต่ถึงอย่างนั้น เธอก็ไม่คิดถอยหนีดวงตาคู่นั้นประสานสายตากับโรแลนด์ตรงๆสีหน้าบ่งบอกถึงความ แน่วแน่จริงจัง โรแลนด์ใจเต้นช้าลงไปสองจังหวะเขาคิดจะพูดอะไรบางอย่างทว่าเวลานี้ถ้อยคำ ใดๆก็ดูไร้ความหมาย เธออาจจะไม่พอใจพฤติกรรมของไลนิ่งแต่การเก็บกดีหรือตัดพ้อต่อว่าไม่ใช้ นิสัยของเธอเธอชอบบอกความต้องการของเธอออกมาตรงๆมากกว่า สาวน้อยผู้ขยันและซื่อสัตย์ไม่สมควรถูกปฏิเสธเขาคิดโรแลนด์โค้งตัวลงแล้วยื่น แก้มเข้าไปใกล้อันนาลมหายใจของอีกฝ่ายสัมผัสเขาเบาๆราวกับลมฤดูใบไม้ผลิที่โชย มากระทบใจเสียงลมหายใจที่เจือความตื่นเต้นน้อยๆดังชัดเจนเมื่ออยู่บนทางเดินที่ เงียบสงัดจากนั้นริมฝีปากนุ่มๆก็ประทับลงบนแก้มโรแลนด์อย่างแผ่วเบา ราตรีสวัสดิ์เพคะฝ่าบาทอันนาเอ่ยเสียงเบา เวนิสนั่งพิงหัวเตียงพลิกดูหนังสือในมือไปเรื่อย สำหรับเธอแล้วเวลาวางแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆเลยนี่เป็นชีวิตแบบที่เธอไม่กล้า แม้แต่จะจินตนาการถึงระหว่างที่อยู่ในสมาคม มาอยู่เมืองชายแดนได้ไม่ทันไรเธอก็ติด นิสัยนี้เสียแล้วก่อนนอนเธอจะต้องอาบน้ำสวมชุดนอนใหม่ไม่รัดเอวหรือติดกระดุม ใดๆแล้วนงคสมาธิอยู่ในกองผ้าห่มด้านหลังรองหมอนนุ่มนิ่มไว้หนึ่งใบจากนั้นจึงอ่าน หนังสือที่ยืมมาจากเจ้าชาย วันนี้กว่าจะจัดการไลนิ่งได้ก็ใช้เวลาไปพอควรเธอเลยตัดสินใจอาบน้ำแล้วขึ้น เตียงเลยไม่กลับไปที่สวนดอกไม้อีกในมือเธอคือหนังสือประวัติศาสตร์ที่บอกเล่า เรื่องราวเกี่ยวกับจุดกำเนิดของศาสนจักร เธออยู่ในสำนักนางชีมาตั้งแต่เด็กๆก็จริงแต่กลับไม่รู้เรื่องศาสนจักรเท่าไหร่นัก หัวหน้าแม่ชีมักเตือนเสมอว่าพวกเธอจะต้องเชื่อฟังคำสอนของพระเจ้าแต่กลับไม่เคย เอ่ยนามพระเจ้าสักครั้ง นั่นทำให้เธอในวัยเยาว์รู้สึกงุนงงมากใครๆก็มีชื่อกันทั้งนั้นแล้วเหตุใดพระเจ้าผู้ สูงส่งกลับไม่มีเล่าสิ่งที่บันทึกไว้ในหนังสือกับข่าวลือที่เธอได้ยินมามีใจความหลัก เหมือนกัน เมื่อก่อนนี้ทวีปนี้มีศาสนจักรทั้งหมด3แห่งทุกแห่งต่างคิดว่าอีกฝ่ายคือลัทธิ นอกรีตนับถือปีศาจพวกเขาทำสงครามทางความเชื่อนี้มาเป็นเวลานับร้อยปีจนใน ที่สุดศาสนจักรปัจจุบันก็กุมชัยชนะได้อย่างเด็ดขาดและประกาศว่าลัทธิปีศาจทั้งหลาย ถูกกำจัดหมดแล้วนับแต่นี้ไปพระเจ้ามีเพียงนามเดียวเท่านั้นซึ่งก็คือคำว่าพระเจ้าคำนี้ เนื้อหาหลังจากนั้นนี้เป็นการบรรยายเกี่ยวกับเกียรติยศและความเป็นอมตะ ของศาสนจักรความเป็นมาของการก่อตั้งเมืองศักดิ์สิทธิ์เก่าและใหม่ตลอดจนชัยชนะ ในสงครามกับแม่มดชั่วร้าย นั่นทำให้เวนิสรู้สึกแปลกใจมากเธอเคยยืมประวัติศาสตร์เกรคาเซิลและ ประวัติทวีปโดยสังเขปของโรแลนด์มาอ่าน เล่มแรกบันทึกเรื่องการก่อเกิดพัฒนาและเหตุการณ์สำคัญของอาณาจักรอย่าง ละเอียดยิบอย่างเช่นชื่อของพระราชาทุกองค์สถานะสมรสตลอดจนความเป็นไปของ พระโอรสพระธิดาเมื่อพูดถึง บุคคลสำคัญก็มีการจัดลำดับเชื้อสายอย่างละเอียดจน แทบจะเหมือนทำเนียบตระกูล ส่วนประวัติทวีปโดยสังเขปเน้นหนักไปที่การเปลี่ยนแปลงของอาณาจักรใหญ่ ทั้ง4การเปลี่ยนขั้วอำนาจและการต่อสู้ทางการเมืองทว่าชีวประวัติของผู้ปกครอง อาณาจักรทุกคนก็ยังคงเป็นเนื้อหาสำคัญ แต่ในหนังสือประวัติศาสตร์ศาสนจักรนั้นกลับไม่เอ่ยชื่อพระสันตะปาปาแม้แต่ องค์เดียวเช่นเดียวกับนามของพระเจ้าผู้ที่เคยดำรงตำแหน่งผู้นำศาสนจักรทุกคนจะ ถูกเรียกแค่ว่าพระสันตะปาปา เมื่ออ่านจบทั้งเล่มจะรู้สึกว่าตลอดระยะเวลาหลายร้อยปีมานี้มีพระสันตะปาปา แค่องค์เดียวซึ่งจุดนี้ไม่สมเหตุสมผลเอามากๆแบบนี้น่าจะเรียกว่าจงใจบิดเบือนเนื้อหา มากกว่าบันทึกเหตุการณ์ตามความเป็นจริง ทันใดนั้นไนติงเกลก็ปรากฏตัวขึ้นในห้องเวนิสวางหนังสือลงก่อนจะมองอีกฝ่าย ยังสงสัยดึกป่านนี้นอนแล้วยังมีเวลามาหาข้าอีกหรือ อีกฝ่ายเดินนวดเข้ามานั่งลงที่ข้างเตียงเพิ่งส่งนาน่ากลับถึงบ้านนี้ไลนิ่งเล่า พอหัวถึงหมอนก็หลับปุยไปเลยปากยังพึมพาหาพ่อไม่หยุดเวนิสยักไหล่เห็น ปกติใจกล้าออกอย่างนั้นอย่างไรเสียก็ยังเป็นเด็กล่ะน่า ในสายตาท่านทุกคนก็เป็นเด็กทั้งนั้น ไนติงเกลแย่งหนังสือในมือเธอมา เจ้าชายตรัสแล้วไม่ใช้หรือว่าอย่าอ่านหนังสือตอนกลางคืนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนั่งอ่าน บนเตียงเช่นนี้หากแสงไม่พอตาจะเสียเอาได้ จริงด้วยเจ้าชายเคยตรัสไว้จริงๆแม่มดสองคนคุยกันอยู่ครูใหญ่ไล่ตั้งแต่การเดินทางจากเมืองซิลเวอร์มาจนถึง เทือกเขาสิ้นวิถีตั้งแต่ได้ยินว่าเมืองชายแดนมีแม่มดประสบภัยร้ายจนได้มาร่วมต่อสู้ กับเจ้าชายในเดือนแห่งปีศาจ ไนติงเกลพูดบ้างหยุดบ้างในขณะที่เวนิสคอยแทรกทีละประโยคสองประโยคนี้ คือความรู้ใจที่เกิดขึ้นจากการอยู่ร่วมกันมาตลอดระยะเวลา5 ปี เวลาผ่านไปอย่างช้าๆจนกระทั่งเทียนใกล้จะดับลงเวนิสจึงเอ่ยถามอีกฝ่ายว่า เป็นอะไรไปเห็นไลนิ่งทำเช่นนั้นนอ แล้วนอนไม่หลับหรืออย่างไร ท่านพูดเรื่องอะไร ก็ยังจะมอเรื่องอะไรเล่าเวนิสสายย่อหน้ายิ้มยิ้มเวโรนิก้าพวกเราเป็นแม่มดนะเจ้า ก็น่าจะรู้นี่นา ไนติงเกลเงียบไปผ่านไปครูใหญ่จึงขานตอบเบาๆ มันคือชะตากรรมที่แม่มดทุกคนไม่อาจหลบเลี่ยงได้ เวนิสหุบยิ้มแล้วถอนใจเบาๆเจ้าชายโรแลนด์วิมเบิลดันทรงเป็นเจ้าชายลำดับที่4ของอาณาจักรหน้าที่ของพวกเราคือช่วยให้พระองค์ได้ขึ้นครองราชย์ในฐานะ พระราชาแห่งเกรคาสเซิลพระองค์จะได้ทรงปกครองอาณาจักรด้วยความเป็นธรรม และให้ความคุ้มครองแก่พวกพี่น้องของพวกเรา แต่ถึงอย่างไรพระองค์ก็ทรงเป็นถึงพระราชาเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมพระองค์ก็ จะอภิเษกสมรสกับบุตรสาวของดยุคหรือเจ้าหญิงจากอาณาจักรอื่น ฮ่าฮ่า จากนั้นก็จะทรงให้กำเนิดพระทายาทรุ่นต่อไปอาจจะหนึ่งคนหรืออาจจะ มากกว่านั้นอาจจะเป็นพระโอรสหรืออาจจะเป็นพระธิดา หากเป็นพระโอรสก็จะทรงเป็นผู้สืบราชสมบัติคนต่อไปหากเป็นพระธิดาก็จะได้ อภิเษกสมรสกับขุนนางตระกูลใหญ่ พอพูดถึงตรงนี้เวนิสก็หยุดไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยถ้อยคำที่ไนติงเกลและแม่มดทุก คนไม่อยากได้ยินออกมา เวโรนิก้าพวกเราเป็นแม่มดแม่มดให้กำเนิดบุตรไม่ได้ต่อให้คิดในแง่ดีที่สุดคือ หลังจากที่พระองค์ทรงขึ้นครองราชย์แล้วแม่มดสามารถใช้ชีวิตในอาณาจักรได้อย่าง อิสระไม่ต่างจากคนทั่วไป หรือกี่กระทั่งมีแม่มดเกี่ยงๆบางคนได้เข้าไปคลุกคลีกับสังคมเบื้องบนจนได้รับ แต่งตั้งเป็นขุนนางเจ้าก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงความจริงที่ว่าแม่มดไม่สามารถให้กำเนิด บุตรได้อยู่ดีพวกนางให้กำเนิดทายาทมาสืบทอดความรุ่งโรจน์ของวงตระกูลไม่ได้ ดังนั้นเหล่าขุนนางทั้งหลายก็จะไม่ยอมแต่งงานกับแม่มดเช่นเดียวกัน สวรรค์ได้มอบพลังบางอย่างให้กับพวกเราขณะเดียวกันก็พรากพลังบางอย่างไป จากพวกเราด้วยนี่คือชะตากรรม เธอพูดเสียงเบา หวังว่าเจ้าจะเข้าใจ ข้าเข้าใจเธอพูดเสียงเบา เวนิสส่งไนติงเกลกลับไปแล้วก็ไม่ได้รู้สึกกีดนักแต่เธอเชื่อว่าอีกฝ่ายจะเดินออกมา จากความทุกข์ นี้ได้เพราะถึงอย่างไรพวกเธอก็เคยเอาชนะอุปสรรคครั้งใหญ่ๆมาแล้ว มากมายมีหรือจะยอมแพ้ต่ออุปสรรคครั้งนี้อย่างง่ายดาย เธอเชื่ออย่างนั้น บทที่ 92 ปรับกระบวนทัพ อย่างนี้พวกเราก็หมดหน้าที่แล้วกระมังที่ลานเมืองแคทคลอกว่าเศษขี้เถ้า พลางพูดอย่างเสียดายข้าไม่อยากกลับไปทำงานที่เหมืองเลยบอกตามตรงนะตอนนี้ ข้าชักคิดถึงเดือนแห่งปีศาจเสียแล้ว นั่นสิข้าก็ไม่อยากทำงานกับก้อนหินพวกนั้นเหมือนกันโพเมโลว่าที่สำคัญ ที่สุดคือค่าจ้างต่างกันคนละเรื่องเลยจะมีงานที่ไหนดีเหมือนกองปันใหญ่อีกมีเนื้อกิน ทุกวันแล้วยังได้ค่าตอบแทน15เหรียญเงินทุกเดือนอีก พูดอะไรโง่ๆแวนนาทีถือคบไฟอยู่อีกด้านพูดอย่างไม่สบอารมณ์ ครั้งนี้เพราะเจ้าชายแจกอาหารเยอะหรอกเลยไม่มีใครอดตายดูเมื่อ2 ปีก่อน สิคนในเขตเมืองเก่ากว่าครึ่งอยู่ไม่พ้นฤดูหนาวด้วยซ้ำเจ้ายังคิดถึงเดือนแห่งปีศาจอยู่อีกหรือแล้วอีกอย่างกองทัพก็จะยังอยู่นี่ล่ะ เจ้าชายทรงเรียกพวกเราเข้ากองปันใหญ่ เสียดินปันไปตั้งเยอะขนาดนั้นคงไม่ได้แค่จะ ทรงฟังเสียงตูมตามกระมัง แต่ไม่มีสัตว์อสูรแล้วนี่เจ้าชายจะยังทรงต้องการกองปันใหญ่ไปทำไมรอดนี่ กุมไม้กวาดถาม กองปันใหญ่ไม่ได้มีไว้สำหรับสัตว์อสูรแวนนาคิดทว่าจนแล้วจนรอดก็ไม่ได้พูด ออกไปเอาเถอะเดียวพรุ่งนี้พวกเราก็รู้คำตอบเองเข้าหาวพลางโบกมืออย่างรำคาญ รีบเก็บกวาดที่นี่ให้เรียบร้อยดีกว่าข้าอยากกลับไปนอนเต็มทีแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นเสียงสัญญาณรวมพลที่ดังก้องค่ายก็ยืนยันคำพูดแวนนาได้ดี หลังจากทุกคนรวมตัวกันเพราะมีหน้าแล้วขวานเหล็กที่ยืนอยู่หน้าแถวก็พูดเสียงดัง พวกเจ้าได้ปฏิบัติภารกิจขั้นแรกสำเร็จแล้วนั่นคือการปกป้องเมืองชายแดน จากการรุกรานของสัตว์อสูรจากการต่อสู้เป็นเวลา3 เดือนกับ6 วันเจ้าชายทรง ประทับใจผลงานของพวกเจ้ามาก จากนี้ไปกองพลเรือนจะถูกเปลื่อยนี้เป็นกองประจำการของเจ้าชายหากใครไม่ ต้องการอยู่ต่อก็ขอให้ลุกขึ้นยื่นตอนนี้เจ้าชายตรัสว่าผู้ที่ออกจากกองพลเรือนไป ตอนนี้จะได้รับค่าตอบแทนเต็มจำนวนและยังจะได้รับเงินจำนวน25เหรียญเงิน เป็น เขาหยุดคิดคำพูดของเจ้าชายเงินบำเหน็จด้วย คน300คนไม่มีใครขยับเขยื้อนแม้แต่คนเดียวมีเพียงแคทคลอที่ยกมือว่า ขออนุญาตนี่ก็เป็นหนึ่งในกฎประหลาดที่เจ้าชายกำหนดขึ้นระหว่างฝึกเหมือนกัน ห้ามทุกคนกระซิบกระซาบกันหากมเรื่องต้องการสอบถามจะต้องตะโกนขออนุญาต ขวานเหล็กพยักหน้าว่ามา กองประจำการหมายถึงอะไรหมายถึงจะแต่งตั้งพวกเราเป็นอัศวินหรือ แวนนาอดขำไม่ได้ทว่าเพียงไม่กี่อึดใจก็กลับไปตีสีหน้าเคร่งขรึมเหมือนเดิม อัศวินหรือนั่นถือเป็นขุนนางเลนะนอกจากจะมีทรัพย์สินและผู้ติดตามแล้วยังมี ที่ดินด้วยเขาถามคำถามแบบนี้ออกไปได้อย่างไรนาขาย่อหน้ากองปันใหญ่เสียจริง ไม่ใช่ขวานเหล็กอธิบายอย่างอดทนเห็นได้ชัดว่าเขาก็เคยถามคำถามนี้กับ เจ้าชายมาก่อน กองประจำการก็คือกองทหารที่มีหน้าที่ต่อสู้โดยเฉพาะโดยจะต่อสู้เพื่อปกป้อง เจ้าชายและดินแดนของเจ้าชายเท่านั้นหรือพูดอีกอย่างก็คือตอนที่พวกคนงานขุดแร่ อยู่ที่เหมืองพวกเจ้ากำลังฝึกรบตอนที่พวกชาวนาเกี่ยวข้าวสาลีพวกเจ้ากำลังฝึกรบ หรือตอนที่พวกพ่อค้าเปิดร้านขายสินค้าพวกเจ้าก็กำลังฝึกรบ การฝึกทั้งหมดนี้เป็นการปูทางสู่ชัยชนะในวันข้างหน้าเหมะอือน้อยอย่างที่พวกเจ้าเคยฝึกมาแล้วในช่วงเดือนแห่ง ปีศาจ เช่นนั้นนอกองประจำการแตกต่างจากกองพลเรืออีน้อยอย่างไรแคทคลอถามอีก ตารางฝึกแน่นขึ้น ระเบียบเข้มขึ้นและผลตอบแทนที่สมน้าสมเนื้อขึ้น ขออนุญาตคราวนี้เป็นรอตนี่พอขวานเหล็กพยักหน้าให้เขาก็ถามอย่าง อดรนทนไม่ไหวผลตอบแทนที่สมน้าสมเนื้อขึ้นหมายความว่าอย่างไร แวนนาถอนใจทำไมสมาชิกในกลุ่มเขาแต่ละคนถึงได้หุนหันพลันแล่นกันขนาดนี้ ทว่าเขาเองก็อยากรู้คำตอบของคำถามนี้มากเหมือนกัน กองประจำการจะปฏิบัติตามระเบียบทหารและรบในสงครามตามแผนที่ กำหนดหากใครมีผลงานเข้าตาก็จะได้เลื่อนขั้นนี้เป็นนายทหารขวานเหล็กพูดเสียงดัง อย่างเช่นมายืนอยู่ในตำแหน่งของข้า เจ้าชายพูดแบบนี้จริงๆหรือแวนนาคิดเงียบ ฮ่าฮ่า มาตรการแบบนี้จะไม่เป็นการส่งเสริมให้คนกระด้างกระเดื่องหรือเขาแอบมอง ไปรอบด้านดูเหมือนจะไม่มีใครคิดถึงปัญหาข้อนี้ทุกคนยังคงตั้งใจฟังขวานเหล็กอย่าง สนอกสนใจ นายทหารจะได้ค่าตอบแทนที่มากขึ้นรวมทั้ง ที่ดินด้วย ประโยคสุดท้ายเรียกเสียงฮือฮาจากฝูงชนได้ทันทีแวนนาเองก็เป็นหนึ่งในนน เขาถึงกระทั่งสงสัยว่าตัวเองหูฝาดไปหรือไม่ทหารที่มีที่ดินจะแตกต่างจากอัศวิน ตรงไหน แต่ว่าจงจำไว้หากพวกเจ้าตัดสินใจเข้ากองประจำการแล้วพวกเจ้าก็ต้อง ยอมรับระเบียบที่แตกต่างจากกองพลเรืออินอย่างสิ้นเชิงอย่างเช่นผู้ที่ปฏิบัติภารกิจไม่ สำเร็จหนีทัพทรยศหรือละเมิดกฎใดๆจะต้องถูกลงโทษอย่างหนักไม่ใช่แค่อดกินไข่ไก่ อย่างที่แล้วมาวิธีลงโทษมีตั้งแต่ใช้แรงงานคุมขังไปถึงกระทั่งแขวนคอหากเคยได้รับ ตำแหน่งหรือรางวัลใดๆก็จะถูกริบคืนด้วยขวานเหล็กหยุดไปเล็กน้อยพวกเจ้า เปลี่ยนใจตอนนี้ก็ยังไม่สาย ทุกคนเงียบสนิทขวานเหล็กกันบะถึง10ลมหายใจแล้วยังไม่มีใครเคลื่อนไหวก็ฉีก ยิ้มว่า ดีมากเช่นนั้นนับแต่วันนี้เป็นต้นไปพวกเจ้าก็คือกองประจำการของเจ้าชาย โรแลนด์วิมเบิลดัน แม้แต่แวนนายังรู้สึกเหลือเชื่อหากเป็นเมื่อ3 เดือนก้อนเขาคงเพ่นแน่ไป ตั้งแต่ได้ยินบทลงโทษโหดๆพวกนั้นแล้ว เลื่อนขั้นจะมีประโยชน์อะไรได้ที่ดินจะมี ประโยชน์อะไรสรักษาชีวิตตัวเองไว้ไม่ดีกว่าหรือ แต่ว่าตอนนี้เขากลับเลือกเข้ากองประจำการโดยแทบไม่ลังเลเลยเทียบกับการ กลับไปบดหินที่เหมืองเนินเขาทิศเหนือหรือเดินเตร่ไปวันๆในเขตเมืองเก่าแล้วแวนนา คิดว่าตัวเองเหมาะกับที่นี่มากกว่า รู้จักสังเกตดีนี่เจ้าชื่ออะไร แวนนาตั้งใจทำงานหลัก เมื่อคิดถึงคำพูดให้กำลังใจของเจ้าชายเขาก็ยิ่งแน่ใจในทางที่ตัวเองเลือก เขาเป็นสมาชิกของกองพลเรือนและนับจากวันนี้ไปก็จะเป็นสมาชิกของกอง ประจำการเขาจะต่อสู้เพื่อเจ้าชายเหมือนเดิม ขวานเหล็กประกาศการฝึกรายการแรกของวันนี้อย่างรวดเร็วการวิ่งนอกเมือง ตอนแรกแวนนายังไม่เห็นด้วยเท่าไรนักพวกเขาฝึกวิ่งมาตลอดแม้แต่ตอนที่อยู่ในช่วง เดือนแห่งปีศาจหลังจากกินอาหารเช้าและดูสภาพอากาศแล้วก็ต้องวิ่งในเมืองสอง รอบจะได้พักกติเมื่อหิมะตกหนักเท่านั้น เจ้าชายเคยบอกว่าการฝึกแบบนี้จะช่วยให้เอ็นและกระดูกไม่ยึดเวลาป้องกัน กำแพงเมืองจะได้ขยับแขนขาได้แทงทวนได้ แต่เมื่อขบวนคนวิ่งออกจากเมืองชายแดนแล้วเขาก็รู้สึกถึงความต่างระหว่างการ ฝึกสองแบบนี้ทันที หิมะที่นอกเมืองเวลานี้ยังไม่มีที่ทำจะละลายหิมะที่ตกหนักๆเบาๆเป็นเวลา3 เดือนทับถมกันจนสูงท่วมหัวเข่าแทนที่จะเรียกว่าฝึกวิ่งสู้เรียกว่าฝึกคลานบนพื้นหิมะ น่าจะเหมาะกว่าขบวนคนเรมิกระจัดกระจายไม่เป็นแถวเหยียบเท้าลงไปแต่ละทีก็ต้อง ออกแรงยกเท้าขึ้นมาอีก ไม่ต้องสงสัยเลยการฝึกมหาโหดแบบนี้จะต้องมาจากความคิดของเจ้าชาย แน่นอน แวนนาเริ่มเดาความคิดเจ้าชายได้บ้างแล้วเวลานี้ต่อต้านไปก็ไร้ประโยชน์สิ่ง เดียวที่ทำได้ก็คือสู้จนถึงที่สุด การฝึกวิ่งไปกลับครั้งนี้กินเวลาไปทั้งช่วงเช้าตอนที่กองทหารกลับเข้าเมืองอีก ครั้งนั้นแวนนารู้สึกราวกับขาทั้งสองข้างไม่ใช้ขาตัวเองแล้ว หิมะในรองเท้าบูทละลายกลายเป็นน้ำทั้งที่ยืนอยู่กลางแดดแต่คนส่วนใหญ่ก็ ยังหนาวจนตัวสั่นการสูญเสียพลังงานร่างกายอย่างมหาศาลยิ่งทำให้พวกเขารู้สึก หนาวจับใจแม้แต่ขวานเหล็กก็ยังรู้สึกทรมานไม่ต่างกันเขาสั่งเลิกกองโดยเลื่อนเวลา อาหารเที่ยงออกไป1 ชั่วโมงเพื่อให้ทุกคนกลับไปเปลี่ยนรองเท้าและกางเกงที่เปียก ชุ่มก่อนแต่ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกยินดีหน่อยๆก็คือการฝึกช่วงบ่ายถูกยกเลิกไป แน่นอนว่าพวกเขาไม่รู้ว่าไลนิ่งแอบติดตามการฝึกของพวกเขาไปตลอดทาง นี่คือแบบฝึกประจำวันของสาวน้อย เธอต้องหัดควบคุมมีพลังเพื่อบินด้วยความเร็วที่สม่ำเสมอเมื่อเธอรายงานสิ่งที่ เธอเห็นให้โรแลนด์ฟังฝ่ายหลังก็ไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดีตลอดทั้งเช้านี้กอง ทหารของเขาวิ่งได้เพียง4 กิโลเมตร